ติด slow อย่างนี้ก็โดนดิครับ นี่ อาปาเช่อยู่หลังกำแพงเสร็จนะพวก เออ ไปไหนเนี่ย ดูดไปครับ จะไปวิลเลียม โอ้โห ตายแน่นอน อย่างนี้ไม่รอดครับผม เอ้ย yo what's up พบกันที่ Channel bbq gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาเล่นเกม Strike Royale กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทักษะและก็สกิลต่างๆของ Darwin นะฮะ Darwin นะครับก็จะอยู่ในหมวดฮีโร่นักยิงนะฮะ เดี๋ยวเราไปในโหมดฝึกซ้อมเพื่อดูทักษะของ Darwin กันเลยดีกว่านะครับบุ๊โอเคครับ เริ่มแรกเรามาดูอาวุธของ Darwin เลยนะครับ อาวุธก็จะมีชื่อว่า Life Terminator นะฮะ จะเป็นปืนที่สามารถยิงสารเคมีไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับ ซึ่งอาวุธปกติของเขาจะเป็นลักษณะ เอ โอ อี นะครับ เป็นวงกลมนะฮะ ซึ่งใครอยู่ในวงกลมเล็กๆนี้เนี่ย มันก็จะโดน damage ทั้งหมดนะครับ เป้าหมายที่ถูกพิษจากปืนนี้นะครับ ก็จะถูกสร้าง damage อย่างต่อเนื่องสูงสุดถึง สี่ ครั้งนะครับ damage ของปืนปกติเนี่ย ถ้าเปรียบกับนักยิงตัวอื่นนะครับ ของ Darwin ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเบานะ เรามาดูกันเลยนะฮะ ระยะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สิบสองถึงสิบสาม เมตรนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นวงกลมนะฮะ ศัตรูที่อยู่ในวงที่กระสุนลงเนี่ยฮะ ก็จะได้รับ damage หมดเลยทุกตัวนะครับ การยิงเนี่ยกะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าถ้าหากศัตรูเคลื่อนไหวเนี่ย ถ้าเรากดโจมตีอัตโนมัตินะครับ มันก็มีโอกาสที่ศัตรูจะหลบได้นะฮะ เนี่ยถ้าเรายิงตามหลังศัตรูดูนะ อ่า เห็นไหม มันจะไม่โดนนะครับ ต้องไปอยู่ใกล้ๆจริงๆถึงจะโดนนะฮะ บางทีก็ยังไม่โดนเลยนะ โอเค หลักการยิงง่ายๆก็คือให้เรากะเดาทางทิศทางศัตรูครับว่าจะไปทางไหนนะ แล้วก็ ยิงดักหน้าไว้ครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ด้วยสิ ก็ใครอยากเล่นครับก็ต้องไปฝึกกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ความสามารถของ Darwin เนี่ยที่ผมถือว่าโกงนะ ก็จะเป็นการยิงย้อยข้ามกำแพงนะฮะ แบบนี้เลย ฮีโร่ส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็นปืนแบบยิงปกติอะ ถ้าเราอยู่ในกำแพงแบบนี้มันจะยิงติดนะครับ แต่ Darwin นี้ไม่เลยฮะ สามารถสร้างความได้เปรียบได้เป็นอย่างดีเลยฮะ ต่อมาเรามาดูสกิลแรกนะครับ จะมีชื่อว่า Energy Extraction นะฮะ Darwin จะใช้สกัดชีวิตทำ damage ต่อศัตรูในขอบเขตรูปใบพัด พร้อมทั้งฟื้นค่า เอช พี ของตัวเอง หากศัตรูติดพิษแล้วจะถูก slow ต่อเนื่องเป็นเวลา สอง วินาทีนะครับผม การที่จะใช้สกิลให้ได้ศักยภาพสูงสุดเนี่ย เราก็ต้องยิงศัตรูก่อนครับ ให้ศัตรูติดพิษนะ เมื่อเราดูดไปฮะ ศัตรูก็จะติด slow นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโอตอนตัวนี้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ยิงไม่โดนเว้ย นี่ดูดไปครับโอตอนติด slow แล้วนะฮะจังหวะที่ติด slow เนี่ยเราสามารถยิงรัวๆได้เลยครับผมเพราะว่าศัตรูเคลื่อนไหวช้านั่นเองนะและสกิลสุดท้ายก็จะเป็น ultimate นะครับมีชื่อว่า Valence Boost Enchant นะครับ Darwin จะขว้าง Valence Boost ฟื้นฟูเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับพร้อมทั้งสร้าง buff เพิ่มความเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มความแรงของ damage ให้กับเพื่อนที่อยู่ในรัศมีด้วยนะครับสกิลนี้จะมีเวลาอยู่ที่ หก วินาทีนะครับผมตอนนี้เรายิงโอตอนไปครั้งละ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ damage ต่อเนื่องประมาณหนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดเราใช้ ultimate แล้วยิงเอาตอน โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบครับ damage ต่อเนื่องก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะประมาณนี้เลยก็ทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผมโอเคผมจะพาทุกคนมาดูเจ้า Darwin นะครับผมเล่นกันในโหมด Quick Match นะฮะโหมดนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็น bot นะครับเพราะว่าจากที่สังเกตดูแล้วคนเล่นเกมนี้ก็แน่นอนว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะถ้ามี bot เยอะอย่างนี้นะอ่ะเลเวลสี่มาแล้วครับ bot ชัวร์ๆเลยนะฮะโอเคทีมเรามี fighter สองตัวนะครับเป็นโจแล้วก็แบล็กแจ็คนะครับผมซึ่ง Darwin เนี่ยถ้าเอาให้ดีเล่นให้ดีนะต้องอยู่หลังเพื่อนนะครับเพราะว่า skill dash skill พุ่งของ Darwin ไม่มีนะครับ ความพลิ้วถือว่าน้อยนะฮะ อยู่หลังเพื่อนไว้ดีที่สุดครับ ยิงไป เก็บเลเวลจากถังพลังงานก่อนครับ อ่าแจมแจมกันไปครับเลเวลจะได้ขึ้นพร้อมๆกันนะส่วนใหญ่ bot เขาก็จะเดินเป็น pattern อย่างนี้นะฮะ ศัตรูน่าจะไปทางข้างบนนะครับ โอเคเราได้ buff มานะมาเก็บถังไปก่อนครับศัตรูก็น่าจะไปฝั่งเราแล้วนะครับฝั่งฐานของเรานะ ไป ลุยเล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 เวลสองแล้วเลเวลขึ้นช้ามากยังไม่มีการปะทะกันนะครับในแมตช์นี้ อ่ะมาแล้วครับ จัดการไป โอ้โหเพื่อนเราโดนนะครับ นี่เบลล่าโดนฮะ โดนครับผม โจมันไล่มา แล้วก็ทีมเราเสียเปรียบนะครับตายไป ดูดมา สวยงามครับ คือถ้าเกิดว่าไม่มีใครแท้งแล้วเนี่ยลำบากนะฮะเล่นยากหน่อย เบลล่าเหรอ ดูดไป แล้วยิงต่อครับมา โจมาแล้วโจมาแล้ว ดูดไปครับเพิ่มเลือดให้กับเราด้วยนะ อาปาเช่อาปาเช่ กำลังเข้ามา ถอยกันครับอาปาเช่เนี่ยมันตัวแรงอีกหนึ่งตัวเลยนะ โอ้โห โดนพิษไปดิตายดิครับ นี่โอเค มาครับเรามายึดตรงกลางก่อน จัดไป โอ้โหโจมันยิงกำแพงครับ บอทบอท บอททำไมมันเล่นโง่อย่างนี้เนี่ย เออจัดไป เบลล่ามาอีกแล้ว โอ้โห reload กระสุนอยู่ฮะ ดูดมา เผาโล่ไปก่อน ตายดีครับเบลล่าอ่าเสร็จ โจมาอีกแล้วครับ ติดสโลอย่างนี้ก็โดนดีครับ นี่ อาปาเช่อยู่หลังกำแพงเสร็จนะพวก เออ เบลล่ามาแล้วฮะ ดูดไปดีครับไปไหนเบลล่า โอ้โหไม่ตายนะครับกระสุนเรายิงช้านะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ดูดไปดีครับ แล้วก็ลุยนะฮะ ลุยไป เออ จัดไปเหลือเบลล่าเลือดอีกนิดเดียว ยิงทะลุไปโอเคสวยงามครับ อาปาเช่โดนดึงมาแล้วแล้วก็ดูดไปฮะโอเค เฮ้ยเพื่อน ถอยบ้างเออ อ่ะตายอีกแล้วถอยก่อนครับ อาปาเช่มันแรงฮะ ดูดไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามเพื่อนเราอ่ะ เรายิงก่อนหลังกำแพงเราได้เปรียบฮะ ไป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  กลับฝั่งเราก่อนครับ เลือดอยู่ไหนเก็บเลือดก่อน เพื่อนของเราเลือดโรมากนะฮะ รอเพื่อนของเราแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดเราไปลุยเดี่ยวๆเนี่ยสู้ยากครับ ว่าเขามีเบลล่ามัน skill พลิ้วด้วยนะฮะ ดูดไป โอ้โหกระจาย อ้าวเหลืออาปาเช่ตัวเดียวเสร็จดีครับ ยึดแล้วครับยึดแกนกลางแล้วนะฮะชนะสวยงามครับด่านนี้โอเค ง่ายๆนะครับถ้าเจอบอทนะถ้าเจอคนเนี่ยบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างยากหน่อยนะฮะเพราะว่า Darwin มันไม่พลิ้วครับผมส่วนใหญ่ถ้าไปลงแรงเนี่ย Darwin ก็แทบจะไม่เห็นคนเล่นเลยนะครับอ่าและยังไงเนี่ยเกมนี้เรามาในโหมดปะทะ extreme อีกแล้วนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนแผนที่นะฮะโอเคเลือกตัวช้าๆก็น่าจะเป็นบอทมาแล้ว เลเวลสี่เหมือนเดิมครับบอทอีกเช่นเคยเอามันเป็นด่านเดิมนี่หว่าผมจำชื่อด่านไม่ค่อยได้นะครับ สับสนกับชื่อด่านมากเลย ถ้าเราใช้ skill ใส่ถังนี้เลือดลดเปล่าโอเคลดเหมือนกันนะครับ ไป เกมนี้เรามี เรามีตัวแท้งหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็อีกตัวฟิวน่าก็จะเป็นนักยิงนะครับ อ่าศัตรูมาข้างล่างครับ มาข้างล่างก็ดูดไปดิครับ โดนพิษไปก็ตายดิครับ นี่โฟตอนไปไหนพวก อ่าเราได้บัฟมาฮะ โอ้โห จัดการไปมันตายยากจังหวะเค้นตัวนี้ แต่ก็ตายแล้วนะฮะโดน damage พิษของเรานะครับ damage ต่อเนื่องเนี่ยทำให้ปืนเราแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะ เข้ามาแบบนี้ก็สวยดีครับ เฮ้ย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  ดูดไป โอ้ตอนโดนยิงย้อยดิ ไปไหนพวก เลือดเลยอีกนิดเดียวนะฮะ โอเคไปช่วยเพื่อนก่อน ไปไหนเนี่ย ดูดไปครับ จะไปวิลเลียมโอ้โห ตายแน่นอนอย่างนี้ไม่รอดครับผม จัดไปเอาบัฟหุ่นยนต์ต่อ reload กระสุนกันฮะ โอ้ตอนมาด้วยครับ อ่ะ เข็นมันเอาไปว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่ามันจะเอาบัฟไปได้แต่เราก็ได้คิวนะฮะ อ่าจุดศูนย์กลางเปิดแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวก โอ้โหมันอันติเมตมาแล้วครับโดดลงมาอย่างนี้แล้วโดนพิษไปครับ ไปไหนพวกโอตอน อ่ะปั๊บไปเพื่อนเราก่อน ไป อ่าสวยงามครับ
Yeah, baby.
เฮ้ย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  โซฟีโซฟี โอ้โหสั่งเหยี่ยวโจมตีฮะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปบุกอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค โซฟีมาอย่างนี้โอเควิลเลียมเราเลือดเยอะนะครับ ดูดิเลือดมันเหลือขีดเดียวได้มั้งเมื่อกี้ อ่าจัดไปทีมเราได้บัฟฮะ แล้วก็ลุยกันต่อเลยโอ้โหอันติเมตมาแล้วครับ นี่ถ้าบอทมันเลือกแบบเลเวลเก้าเลเวลสิบมาเนี่ยผมน่าจะตายนะฮะโดน ultimate เมื่อกี้นะ แต่ว่าบอทที่เขาตั้งค่าให้นะครับมันเป็นเลเวลแค่สี่นะ ทำให้ความแรงของเขานะครับน้อยนะฮะ ยิงเราไม่ทันถึงตายนะ โอตอนโอตอนไปไหนครับแล้วเคนฮะ โดนไปดิพวก เฮ้ยโซฟี ไม่ใช่ดิโอตอนมาฮะ ต่อยก่อนเพื่อนเราไปไหนหมดแล้วเนี่ย อ่ะโซฟีมันมาบุกข้างล่างนี่หว่า มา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  ดูดก่อนครับสโลว์มันฮะเพื่อนเราก็ตามมาจัดการครับ โอเค เข็นมาตรงนี้เหรอครับ ไปไหนอะพวก อ่ายึดสบายครับตอนนี้น่าจะชนะอีกเช่นเคย ยึดศูนย์กลางกันแล้วฮะ ultimate ไปก่อนโอเคเรียบร้อย victory นะครับเรามาดูสกอร์ซิโดน kill อย่างนี้บอทน่าจะน้อยใจนะครับผมโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวทักษะ skill ต่างๆของ Darwin นะครับแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆนะครับโดยตัวนี้เนี่ยปืนของเขานะครับความแรงก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะแต่มันมีดีที่สามารถสร้าง damage ได้ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ ultimate ก็ยังสามารถ buff ทั้งทีมได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นนักยิงกึ่งๆ support อีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเก่งๆเนี่ยก็ต้องไปลองฝึกเล่นกันดูนะครับมันยากตรงที่การยิงปกติแค่นั้นเองนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้กันอยู่นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ คัด